เดินหน้าเต็มพิกัด ตัดวงจรใบด่าง ลดต้นทุนปุ๋ย 20 เท่า เพิ่มผลผลิตให้เกษตรเรา 10%หลังจากที่นายสำริดแทนทรัพย์หรือมิสเตอร์เกษตร สสชัยภูมิ ได้เร่งให้นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กำหนดแนวทางแก้ปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังให้ชัดเจนและเร่งด่วน หลังจากพบเกษตรกรไม่แจ้งข้อมูล เหตุไม่ได้ค่าชดเชย นายสำริดแทนทรัพย์ สสชัยภูมิพรรคภูมิใจไทย กล่าวถึงปัญหาของเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับว่าอยากสะท้อนปัญหาไปยังรัฐบาลขอให้ความสำคัญและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาโรคใบด่างมันสำปะหลังซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของโลกอันดับที่ 5 รองจากข้าวโพดข้าวสาลีข้าวเจ้าและมันฝรั่งโดยประเทศไทยนั้นส่งออกผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกซึ่งมีมูลค่าการส่งออกมากกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปีแต่คิดว่าชะตากรรมของเกษตรกรและอนาคตของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับมันสำปะหลังกำลังจะลำบากและมืดมนมากขึ้นเรื่อยๆจากการแพร่ระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังในช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมามีพื้นที่แพร่ระบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นตลอดแต่แนวทางการแก้ไขปัญหานั้นยังไม่มีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมกรมวิชาการเกษตรและกรมส่งเสริมการเกษตรทำได้เพียงแค่แจ้งให้กับเกษตรกรต้องทำลายต้นมันสำปะหลังทิ้งในแปลงทำให้เกษตรกรเลือกที่จะไม่แจ้งและไม่ทำลายนายสำริดยังได้กล่าวอีกนะครับว่ายกตัวอย่างที่จังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังในปีนี้ประมาณ 800,000 ไร่แต่มีข้อมูลการพบเจอโรคใบด่างมันสำปะหลังเพียงไม่กี่ไร่ซึ่งจากการลงพื้นที่ใน3อำเภอได้แก่อำเภอเทพสถิตอำเภอหนองบัวระเวและอำเภอบำเหน็จนรงค์พบว่ามีการแพร่ระบาดของโรคไม่น้อยกว่า 30,000 ไร่แล้วเราจะแก้ปัญหากันอย่างไรทั้งที่วันนี้มีคณะกรรมการนโยบายและบริหารมันสำปะหลังและมีคณะอนุกรรมการบริหารจัดการโรคใบด่างมันสำปะหลังแต่วันนี้ยังไม่มีวี่แววการแก้ปัญหาได้เลยและล่าสุดนะครับกรมวิชาการเกษตรก็ได้ผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างได้ถึง1ล้านลำพร้อมแนะปลูกมันสำปะหลังให้ผลผลิตดีนายรพีพัฒน์จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรหรือกวก.ได้เปิดเผยนะครับว่ากรมวิชาการเกษตรเร่งดำเนินโครงการผลิตท่อนพันธุ์ต้านทานโรคใบด่างมันสำปะหลังหน่วยงานสถาบันวิจัยพืชไร่และพืชทดแทนพลังงานเป้าหมายอยู่ที่ปีที่ 1จำนวนท่อนพันธุ์ 200,000 ลำในพื้นที่100ไร่ในพื้นที่13ศูนย์วิจัยและปีที่ 2จำนวนท่อนพันธุ์ 800,000 ลำรวมเป็น1ล้านลำโดยได้ดำเนินการภายใต้2กิจกรรมก็คือกิจกรรมที่ 1 การขยายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างกิจกรรมที่ 2 ก็คือการศึกษาความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมในแหล่งที่ปลูกของมันสำปะหลังพันธุ์ต้านทานโรคในฤดูกาลผลิต 2517/2518 คาดว่าผลผลิตมันสำปะหลังนั้นจะมีผลผลิตและผลผลิตต่อไร่เพิ่มขึ้นเนื่องจากราคาหัวมันสดที่เกษตรกรขายได้อยู่ในเกณฑ์ดีและเป็นพืชที่ทนแล้งจึงจูงใจให้เกษตรกรขยายพื้นที่เพิ่มมากขึ้นทางด้านนายอนุสรณ์เทียนศิริเลิศผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยปฐพีวิทยากองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรได้กล่าวนะครับว่ากลุ่มวิจัยปฐพีวิทยาได้วิจัยร่วมกับหน่วยงานในกรมวิชาการเกษตรโดยออกคำแนะนำการใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรให้เป็น3เท่าภายใน4ปีตามนโยบายรัฐบาลซึ่งจากการทดลองในแปลงทดลองของเกษตรกรพบว่าหากเกษตรกรมีการวิเคราะห์ดินและได้รับคำแนะนำในการใช้ปุ๋ยแล้วผลผลิตของเกษตรกรส่วนใหญ่จะเพิ่มขึ้นประมาณ 10% ขณะที่ปุ๋ยเป็นต้นทุน 30% ของต้นทุนการผลิตมันสำปะหลังต่อไร่เมื่อมีการวิเคราะห์ดินและออกคำแนะนำการใช้ปุ๋ยต้นทุนค่าปุ๋ยนั้นจะลดลงอย่างน้อย 20% กลุ่มวิจัยปฐพีวิทยาเหมือนหมอที่จะประเมินอาการของดินก่อนที่จะออกคำแนะนำการใช้ปุ๋ยเมื่อเกษตรกรส่งดินมาให้ตรวจสอบดูว่าในดินมีธาตุอาหารอะไรบ้างพอรู้แล้วก็จะประเมินอาการหากธาตุอาหารตัวไหนขาดก็จะให้ใส่เพิ่มแต่หากมีอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่เพราะปุ๋ยเป็นต้นทุนมากกว่า 30% ของต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรหลังจากวิเคราะห์ดินเพื่อทราบถึงแนวทางการจัดการดินและปุ๋ยอย่างเหมาะสมแล้วจะทำให้เกษตรกรไม่สูญเสียเงินค่าปุ๋ยมากเกินไปในส่วนที่ดินมีธาตุอาหารเพียงพออยู่แล้วโดยแปลงสาธิตต้นทุนการใช้ปุ๋ยลดลง 20% ของต้นทุนการใช้ปุ๋ยหรือลดลงประมาณ 6% ของต้นทุนการผลิตนายอนุสรณ์ยังได้กล่าวอีกนะครับว่ามันสำปะหลังสามารถปลูกได้หลากหลายตั้งแต่ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำไปถึงสูงเป็นที่ดินดอนดินเนื้อหยาบซึ่งได้แก่ดินทรายดินร่วนหรือดินร่วนปนทรายมีการระบายน้ำดีดังนั้นการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนั้นเป็นการใช้ปุ๋ยให้ตรงกับระดับความอุดมสมบูรณ์ของดินและความต้องการธาตุอาหารของมันสำปะหลังผลวิเคราะห์ดินสามารถบอกถึงปริมาณธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์กับพืชว่าอยู่ในระดับใดเพื่อเป็นแนวทางการใช้ปุ๋ยที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมตามความต้องการของพืชสามารถใช้ปุ๋ยได้ถูกอัตราเกษตรกรนั้นควรเก็บตัวอย่างดินหลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิตมาวิเคราะห์ในทุกๆปีเพื่อทราบระดับความอุดมสมบูรณ์ของดินการปรับปรุงดินและการจัดการธาตุอาหารที่เหมาะสมในปีต่อๆไปโดยสามารถส่งตัวอย่างดินมาวิเคราะห์ได้ที่กลุ่มวิจัยเกษตรเคมีกองวิจัยพัฒนาปัจจัยการผลิตทางการเกษตรกรมวิชาการเกษตรกรุงเทพหรือสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 1-8 หรือศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรทั่วประเทศสำหรับวิธีการเก็บตัวอย่างดินทำได้ดังนี้ 1. แบ่งแปลงเก็บตัวอย่างดินตามสภาพของพื้นที่ชนิดดินความลาดเอียงของพื้นที่เพื่อให้พื้นที่มีความสม่ำเสมอขนาดพื้นที่ 5-10 ไร่ต่อแปลง 2. เก็บตัวอย่างดินให้ทั่วพื้นที่อย่างน้อย 5-10 จุดต่อแปลงที่ความลึกประมาณ 20 เซนติเมตร 3. นำตัวอย่างดินมาคลุกให้เข้ากันและแบ่งใส่ถุงประมาณ 1 กิโลกรัมพร้อมบันทึกรายละเอียดตัวอย่างอย่างเช่นสถานที่เก็บตัวอย่าง 4. นำตัวอย่างดินส่งวิเคราะห์ตามหน่วยงานที่รับวิเคราะห์ตัวอย่างดิน โดยคาดการณ์นะครับว่าโรคใบด่างในมันสำปะหลังจะมีผลทำให้ผลผลิตของมันสำปะหลังลดลงจากผลผลิตทั่วประเทศตลอดทั้งปีอยู่ที่ 2 ล้านตัน ซึ่งก็จะลดลงจาก 28 ล้านตันเหลือเพียง 26 ล้านตัน ซึ่งจากปัญหาโรคใบด่างในมันสำปะหลังที่กระจายไปยัง 32 จังหวัดที่ปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศก็สร้างความเสียหายต่อผลผลิตและยังทำให้เกษตรกรนั้นขาดแคลนท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่ทนทานต่อโรคโดยในพื้นที่ 32 จังหวัดพบปัญหาการระบาดของโรคใบด่างกว่า 210,000 ไร่ซึ่งพื้นที่ที่พบปัญหามากที่สุดก็คือจังหวัดนครราชสีมา กาญจนบุรีสระแก้วขอนแก่นซึ่งเป็นพื้นที่ที่เสียหายมากที่สุดในขณะนี้โรคใบด่างสร้างความเสียหายทำให้ผลผลิตมันสำปะหลังต่อไร่ลดลงจาก 2.8 ถึง 2.9 ตัน ก็จะเหลือเพียงแค่ 2 ตันต่อไร่โดยจะมีผลผลิตออกมามากที่สุดคือในช่วงระหว่างมกราคมถึงกุมภาพันธ์และผลผลิตจะหมดลงในช่วงเดือนพฤษภาคมก่อนจะเข้าฤดูฝนขณะที่ความต้องการใช้มันสำปะหลังภายในประเทศปีนี้คาดว่าจะมีปริมาณ 10 ล้านตันและภาพรวมทั้งตลาดอยู่ที่ 42 ล้านตันแต่ผลผลิตน้อยกว่าความต้องการจึงทำให้ราคาผลผลิตมันสำปะหลังที่ออกสู่ตลาดตอนนี้โดยราคาเฉลี่ยอยู่ที่2.80 บาทถึง3บาท30 สตางค์เชื้อแป้งอยู่ที่ 30%จากราคาส่งออกมันเส้นของไทยอยู่ที่ 270 เหรียญสหรัฐต่อตันสูงกว่าเวียดนามที่ส่งออกราคาอยู่ที่ 440 เหรียญสหรัฐต่อตัน ส่วนแป้งมันไทยอยู่ที่ 580 เหรียญสหรัฐต่อตัน สูงกว่าเวียดนามที่ส่งออกราคา 480 เหรียญสหรัฐต่อตัน ครับก็จะเห็นได้นะครับว่าโรคใบด่างในมันสำปะหลังนั้นมีอิทธิพลอย่างมากต่อผลผลิตหัวมันสดของไทยในเวลานี้หากท่อนพันธุ์มันสำปะหลังต้านทานโรคใบด่างที่ทางกรมวิชาการเกษตรได้ผลิตขึ้นมาทั้งหมดจำนวน1ล้านลำสามารถแจกจ่ายไปยังจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดในขณะนี้ ซึ่งได้แก่โคราช กาญจนบุรีสระแก้ว และขอนแก่นแล้วนั้น ก็ย่อมจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่เจอปัญหาขาดแคลนท่อนพันธุ์ดีในขณะนี้ แต่ถ้าจะให้ดีทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เฉพาะกรมวิชาการเกษตรจะต้องเข้าไปควบคุมลงพื้นที่กำหนดแปลงปลอดโรคใบด่างอย่างเข้มงวด เพื่อที่ท่อนพันธุ์ดีเหล่านั้นจะได้มีการนำขยายให้กับเกษตรกรแปลงอื่นๆต่อไปหากไม่เช่นนั้นเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังก็จะยังคงต้องจำใจใช้ท่อนพันธุ์ที่ติดโรคใบด่างมาปลูกเพราะอย่าลืมนะครับว่าการปลูกแต่ละไร่จำเป็นจะต้องใช้ต้นพันธุ์ถึง 1,000 ต้น เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังก็จะยังคงต้องจำใจใช้ท่อนพันธุ์ที่ติดโรคใบด่างมาปลูกเพราะอย่าลืมนะครับว่าการปลูก1ไร่จำเป็นต้องใช้ต้นพันธุ์ถึง 1,000 ต้นอย่างต่ำเพราะจำนวนท่อนพันธุ์1ล้านท่อนเอาเข้าจริงแล้วเพียงแค่4จังหวัดที่กล่าวมาข้างต้นก็คงไม่พอแล้วอีกที่เหลือจำนวน 200,000 กว่าไร่หรือ 20 กว่าจังหวัดแล้วเขาจะเอาท่อนพันธุ์ที่ไหนมาปลูกหากไม่ใช่ท่อนพันธุ์ที่ติดโรคไวรัสใบด่างถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้สมาคมชาวไร่มันสำปะหลังแห่งประเทศไทยจะมีการเสนอของงบประมาณไป 650 ล้านบาทสำหรับทำระบบน้ำหยดให้เกษตรกรและสำหรับซื้อท่อนพันธุ์มันสะอาดเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในการทำลายพื้นที่ที่ระบาดแต่ยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการมันสำปะหลังหรือนบมสซึ่งรอมาเป็นปียังไม่มีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อพิจารณาเลยผลกระทบจากการไม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณที่ขอไว้อนาคตนั้นจะทำให้โรคระบาดของโรคใดๆยังถูกกระจายไปมีแนวโน้มที่จะมีมากกว่า 30 จังหวัดทั่วประเทศผลผลิตจะลดลงอย่างต่อเนื่องจากตอนนี้ไม่ทราบตัวเลขความเสียหายว่ามีมากน้อยแค่ไหนเพราะไม่ได้มีรายงานข้อมูลตัวเลขเลยและตอนนี้ภาคเอกชนและชาวไร่มันนั้นก็จะต้องแก้ไขและช่วยเหลือกันเองในขณะนี้นั้นได้มีการขยายท่อนพันธุ์สะอาดซึ่งก็ต้องใช้ระยะเวลาถึง 2-3 ปีกว่าจะสามารถแจกจ่ายให้กับเกษตรกรได้ทั้งหมดตอนนี้ทำได้แค่รอคาดการณ์ว่าปีหน้าถึงจะได้รับท่อนพันธุ์ไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรได้แต่ก็อาจจะยังไม่พอเพียงหากเป็นเช่นนี้ต่อไปปัญหาผลผลิตที่น้อยลงและพื้นที่การเพาะปลูกอาจจะลดลงแต่ปัญหาหลักนั้นน่าจะเป็นการส่งออกมันสำปะหลังลดลงไปอีกด้วยโดยปริมาณการส่งออกมันเส้นและแป้งมันของไทยในปี 2567 ตั้งเป้าไว้ 4 ล้านตันแต่ปัจจุบันพบว่าการส่งออกทำได้เพียงแค่2ล้านตันเท่านั้นครับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตอง8ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ